มีอารมณ์เล่าให้ฟังนี่
ครั บ
เราทำมาหากินในโลกมนุษย์นี้เนี่ย ก็เพื่อชีวิตนี้นะ ไม่กี่สิบปีแล้วอายุขัยเฉลี่ยก็75 ปี
ครับ
นี่นะเวลาเราทำมาหากินเนี่ยแปลว่าเรารวยอยู่ไม่นานนะ
ครับ
หล่อไม่นานสวยไม่นานรวยไม่นานแข็งแรงไม่นาน อะไรทั้งสิ้นนี่นะ
ครับ
เนี่ยมีทรัพย์อยู่แค่ นี้แต่มันจำเป็นนะ
ครับ
แต่ เราลองเทียบดู ถ้าเราทำบุญ สร้างบารมีเนี่ย เราไปมีชีวิตอยู่ในเทวโลกยาวเลย รวยยาว
ครับ
เอาไปดุสิตบุรีนี่นะ รวยไปถึง576ล้านปีมนุษย์
โอ้
ดีไหม
ดีครับ
หล่อยาว นี่สวยยาว
ยาก
สิ่งดีๆยาวทั้งนั้นเห็นไหม
ครับ
นี่เลยจ้าทำไมเราต้องทำบุญ
ครับ
นี่ไง ทำบุญเนี่ยเพื่อตัวของเราเองนะไม่ใช่เพื่อใครนะ
ครับ
ใช้ทรัพย์ในเมืองมนุษย์ประเดี๋ยวเดียว ในเทวโลกยาว
ครับ
ถ้าทำบุญหนักยิ่งขึ้นนู่นไปใช้ชีวิตนิรันดร์ในนู่นนิพพานนั่น
ครับ
นี่เรามีขั้นตอนอย่างนี้นะ เมื่อวานนี้ได้ บอกกับนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทั่วโลกว่า ทุกอย่างในเทวโลกนี่มันแตกต่างจากมนุษย์โดยสิ้นเชิง
ครับ
คือถ้าเทียบแล้วในเมืองมนุษย์เนี่ยเป็นของเสียฟอร์ม
ครับ
แต่ในเทวโลกนั้นเป็นของมีฟอร์ม
อ๋อ
จำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
แม้บ้านเรือนก็ตาม ในเมืองมนุษย์เนี่ย
ครับ
ไม่กี่ปีก็พังแล้วนะ
ครับ
แล้วไปดู พังหมด
ครับผม
นี่นะจ๊ะ แต่บ้านในเทวโลกนี่ โดยเฉพาะดุสิตบุรีเลย
ครับ
เป็นของมีฟอร์มที่อยู่ยาวนาน576 ล้านปีมนุษย์
เออ
มีฟอร์มตั้งแต่ผังเมืองเราคงจำได้
ครับผม
เมื่อวานนี้นะจ๊ะว่า
ครับผม
วิมานของท่านเทพธิดาใหม่เนี่ย กว้างใหญ่ไพศาลมาก
ครับ
ให้นึกถึง
กทม
กทม
ครับ
แล้วเลยไปอีกนิดหนึ่ง
เออ
ซึ่งมีพอเขต
อ่าครับ
50 กว่าเขตใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้
กทม56เขต
จ้ะ
ครับผม
แต่ วิมานของเทพธิดาใหม่นั้น มีพอเขต7 คน
อ่า
7 เทพพระบุตรเทพธิดา7 คู่7 คู่
เออ เจ็ดคู่ครับผม
นี่จ้ะ
เออ
จำได้ไหม
จำได้ครับ
นี่จะเป็นผังเมื่อวานนี้ที่เอาให้ดูนะ
ครับผม
สีนี่เราสมมุติเอานะ
ครับ
เพราะเราจะได้จำได้ง่ายม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงสิ่งที่ต้องการจะให้ดูคือ มีฟอร์ม
ครับ
ไม่เล็กเกะละกะ
ครับ
นี่นะจ๊ะ
โอ้โห
แต่ละแห่งก็มีซุ้มทั้งนั้นแหละ
ครับ
นี่ก็มีซุ้มนี่ก็มีซุ้ม
โอ้โห
ในเขตนี่นะ
ครับ
แล้วก็มีหัวหน้าที่ดูแล นี่ดูแลกันไป ถ้าหัวหน้าบริวารผู้ชายก็ จะดูแลส่วนที่เป็น ฮาร์ดแวร์
ครับผม
ส่วนที่ต้องดูเหมือนว่าจะต้องใช้ ส่วนหยาบอะไรเงี้ยหยาบกว่าหน่อยนึง
ครับผม ครับ
เช่นตกแต่ง ผลไม้อะไรต่างๆนี่นะ ต้นไม้
ครับผม
เราก็ต้องถามเนรมิตได้ไหม มันก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
แต่ หน้าบริวารนี่ชอบอย่างนี้
อ๋อ ครับ
เพราะถูกใจ เจ้าของวิมาน
อ๋อ อ๋อ
ชอบตกแต่งสวนนี่นะ
อ่า
นี่
ครับ เออ
เพราะนั้นเป็นของมีฟอร์มเราจะได้ดูว่ามันแตกต่างจากผังเมืองที่เราเคยเห็น
ครับผม
นี่มันสับสนมันละเกะละกะไปหมดเลย
ครับผม
นึกออกไหมจ๊ะ
อ๋อครับ
ในทุกๆเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะมหานครลอนดอนมหานครนิวยอร์กหรือ มหานครที่ไหนก็ตาม
ครับ
มันก็สับสนนั่นนะ
ครับผม
แต่ถ้ามหานครนี้
นี่
ลงตัว
อ่า
อย่างนี้นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็มีสิ่งที่เหนือจินตนาการ คือเราไม่คุ้นเคยนะ
ครับ
ในการที่ เห็นอย่างนี้ในเมืองมนุษย์ไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นตั้งแต่ รูปร่างรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลมเราจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
รูปร่างลักษณะ เสียงที่ไพเราะอะไรเนี่ย ในเมืองมนุษย์หายากในเมืองมนุษย์เสียงเวลาน่าจะ เสียงมันนั้นเพราะกว่านี้อีก
เออ
มันชวนฟังถึง576 ล้านปีเลย นี่นะ เสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมลม แล้วก็มียศ มีอธิปไตยความเป็นใหญ่
ครับ
อย่างในกทมเนี่ยแม้มีผู้ว่ากทม
ครับ
มีคณะผู้บริหารกทม
ครับ
แบ่งเป็นเขต
ครับ
เชื่อไหมจ๊ะว่าไม่ใช่จะดูแลง่าย
ครับ
เพราะแต่ละหลังเนี่ยก็เป็นตัวของตัวเอง ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ ครับ
บ้านแต่ละหลังเนี่ย คอนโดแต่ละห้องก็เป็นตัวของตัวเอง
ใช่ครับ
แม้คนขึ้นรถอะไรต่างๆ
ครับผม
ก็เป็นตัวของตัวเอง
ตัวของตัวเอง
อย่าว่าแต่มนุษย์เลยแม้แมว ก็ยังเป็นตัวของตั
เป็นตัว ของตัวแมว
วแมว Gone with the cat นี่นะ
ครับ
มันไปกับแมวนะ
ครับ
นี่นะ
ครับ
แปลว่าอะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีอธิปไตยเนี่ย เป็นใหญ่ในเขตแดนที่ตัวดูแลปกครองอยู่
ครับผม
แต่มีเหมือนไม่มี เขาเรียกอโพหาริกะนี่นะ
ครับ
มีเหมือนไม่มี
อ่า
แต่ที่วิมานเนี่ย
ครับ
มีอธิปไตยจริง
เออ
มีความเป็นใหญ่
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่หัวหน้าบริวารไล่เรื่อยมาหมดเลย
ครับ
หลายล้านนี่อยู่ในโอวาทหมด
โอ้ โอ้
อยู่ในโอวาทหมดเลย
เออ
นี่นะจ๊ะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนจะดูในฝ่ายสวนฝ่ายสระฝ่ายประติมากรรมฝ่าย ห้องครัวห้องเครื่องห้องอะไรต่างๆทุกๆอยู่ในโอวาทแม้มีบริวารหญิงชายแต่ไม่มีเรื่องชู้สาว
เออ
เพราะบริวารนี้เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญของเจ้าของวิมาน
อ๋อ
จิตที่จะคิดอย่างเงี้ยไม่มี
เออ
มีแต่คิดจะ บำรุงบำเรอเจ้าของวิมานนั่นแหละ
เออ
ให้มีความสุข ยืนยาวถึง576 ล้านปีมนุษย์
76 ล้าน โอ้
อย่างนี้ไม่เรียกว่าอธิปไตยแล้วจะเรียกว่าอะไร
อ่า
มีความเป็นใหญ่
ครับ
อะไรจะว่าแต่บริวารเลยทั้งสวนทั้งสระทั้งอะไรต่างๆนี่
ครับ
อยู่ในโอวาทหมด
โอ้ โอ้
นี่ไง
โอ
อ้ยู่ในโอวาทหมด ให้สวนเป็นอย่างนี้ให้สระเป็นอย่างนั้นให้โน่นให้นี่มันก็เป็นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งนั้น
อ่า
นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอก
ครับ
นี่นะจ๊ะ
ครับโอ้
นี่ไง
ครับ
มีความเป็นใหญ่อยู่ในนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครได้เป็นเจ้าของวิมานนี่นะจะยืดทีเดียว นอกจากกายยืดแล้วความรู้สึกยืดยืดก็มีอยู่ นี่มันไม่ธรรมดานะ เราจะได้นึกออกไง
ครับผม
เพราะเราอยู่ในเมืองมนุษย์แม้ในบ้านของเรานี่ ยังไม่มีอธิปไตยเลย นี่นะ ยังไม่มีความเป็นใหญ่ในบ้าน
ครับ
มันมีเป็นทีที
ครับ
บางทีบางที่มันไม่ใช่ทุกทีทุกที่
ครับ
งี้เนาะ
ครับ ใช่
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เลย
ในบ้านนี้แค่บ้านหลังนี้เดียวนี่แหละ
ครับผม
แล้วมีผู้สมาชิกอยู่ในบ้านก็ นี่หน่อย
นิดหน่อย
แต่ยังไม่มีอธิปไตยเลย <laughs> นี่เราจะได้นึกออกไงล่ะจ๊ะ
ครับเออ
แต่นั่นทั้งหมดเลย
ครับ
หนึ่งเดียว
โอ้
หัวใจดวงเดียวกันเลย
โอ้
นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอก
อ๋อ
นี่นะ
ครับ
บนนั้นน่ะ รูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์ ยศ ใช่ไหมลูก เสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ยศอธิปไตย
โอ้
เป็นใหญ่